เจ้าของกินวันนี้เราจะต้มข่าไก่เจ้า วันนี้เราจะต้มใส่กะทินะเจ้า ก็มีกะทิน้ำตาล น้ำปลาเจ้า จักไคร้หรือตะไคร้เจ้ายังมีข่าเจ้า
แล้วก็
อันนี้เราใจข่าอ่อนเจ้า หอมหัวใหญ่ บะเขือส้ม พริกเจ้า ใบบักคูด แล้วก็ผักชีใบเลื่อย หรือว่าหอมป้อมเปอร์เจ้า แล้วก็ยังมีต้นหอมป้อมแหมเจ้า หรือว่าต้นผักชี และก็บะนาวเจ้า เจ้าหลังจากที่เราล้างให้สะอาดหมดแล้วเราก็เอามาหั่นเจ้า เจ้า เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้เรามีซุปก้อนอยู่หนึ่งก้อนนะเจ้า เจ้าเราจะเอาข่าแล้วก็จะไคร้ลงก่อนเจ้า ข่าจะไคร้แล้วก็ใบบักคูดเหียน้อย แล้วก็ตามด้วยซุปก้อนเจ้า
ซุปก้อน
ต้มไปสักกำเราก็เอาไก่ลงเลยเจ้า โอเค ไอ้เนี่ยยังกินวันนี้
ต้มข่าไก่
เจ้าขณะนี้ไก่มันก็สุกแล้วเจ้า เราต้มมาประมาณสิบกว่านาทีเจ้า ก็เติมมะเขือส้ม อันอย่างที่เราซอยตะเกียบลงไปเลยเจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเจ้า แล้วก็ลองจิ้มพอเนอว่ามันจางอันอย่างเราก็เติมลงไปเจ้า ต้มไปสักกำเราก็เอากะทิมาลงเลยเจ้า ต่อไปก็จะเป็นมะนาวนะเจ้า ไผมักส้มก็แล้วแต่ชอบเลยเจ้า อันนี้ก็เป็นต้นหอมป้อมเจ้า หรือว่าผักชีเจ้า โอเค สุกละ เจ้า ต้มข่าไก่ของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า เจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เฮามากิ๋นตวยกั๋นได้เลยเจ้า ขอบคุณเจ้า